เพลงของพวกเขามียอดวิวบน YouTube กว่า100 ล้านวิว ทั้งที่มีสมาชิกเพียงแค่ 3 คน Only Monday พวกเขาเป็นวงดนตรีอินดี้ร็อกน้องใหม่จาก ยีน Lab ที่ตอนนี้กำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่ ถึงแม้ว่าเพลงของพวกเขาเนี่ยจะมียอดวิวบน YouTube หลักร้อยล้านวิวแล้วก็ตาม ทีกีตาร์ร้อง โปรด เล่นเบส และก็เฟรมกลอง ด้วยเครื่องดนตรีเพียงแค่ 3 ชิ้นครับ เวลาพวกเขาไปทัวร์ พวกเขาจำเป็นจะต้องเลือกครับว่าจะเล่นสด 3 ชิ้น หรือเล่นกับ MD ซึ่งเป็นเสียงสังเคราะห์นั่นเอง ที่นักร้องนำเคยให้สัมภาษณ์ครับ การที่เล่นกับเสียงสังเคราะห์เนี่ยมันทำให้วง 3 ชิ้นของพวกเขามี performance บนเวทีที่ดี แต่ข้อเสียก็คือพวกเขาไม่สามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปอะไรได้มากมาย เพลงฮิตของพวกเขามีเยอะมาก บรรยากาศได้แต่นึกถึง และก็เพลงที่ทำให้ผมรู้จักเขาระยะเพื่อนสัมพันธ์ ชื่อวงมาจากการที่พวกเขาเนี่ยเป็นน้องใหม่ทำให้มีสิทธิ์ใช้ห้องซ้อมแค่วันจันทร์ก็เลยเป็นที่มาของ Only Monday นั่นเอง ใครเป็นแฟนเพลงของ Only Monday บ้าง ชื่นชอบเพลงไหนของพวกเขา คอมเมนต์มาคุยกันตรงช่องคอมเมนต์นะครับ